สบายดีพี่น้องมาพบพอกับสาวผู้ไทเลยพี่น้อง คือเก่าพี่น้องเอ้ยมาหาหน่อไม้มื้อนี้ซองไม่รู้พากันมาหาหน่อไม้อีพี่น้องไปไปเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยสิได้บอกพี่น้องเอ้ยหน่อไม้มื้อนี้ก็เราลุ้นน้ำกันนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ถ้าก็เจอก่อทำอิฐพี่น้องมื้อนี้นี่พี่น้องนั่นละซองดงพี่น้องดงบ่เยอะมันคือจะเป็นหน่อไม้แรงเลยเด้พี่น้องเป็นยามแรงเลยเด้เป็นหน่อไม้ยามเกี่ยวเขาแล้วมันก็ดงบ่เยอะไปเลยเลยพี่น้องเบิ่งก่อนอืมอย่าหาดงน้อยพี่น้องเลยลุ้นกันต่อไปอีพี่น้องว่าสิได้อีบ่เบิ่งยุงก็หลายหลายพี่น้องเลยหลายสุดเลยไปหาต่อไปอีพี่น้องพากันย่างรอดอันนั้นพี่น้องเลยซองไม่รู้พูละกะตาบูมื้อนี้สิมานบ่สิได้เต็มซองกะตาบ่พี่น้องโลลุ้นน้ำกันนะพี่น้องเด้อมาพี่น้องเห็นดงหนึ่งดงหนึ่งก็เอาพี่น้องเด้พี่น้องพร้อมกันมันนั่นคนเอาลายพดเนาะอืมก็หักเอาตัวนี้ยังบ่ทันเยอะป้าให้มันเยอะซะเนาะตัวนั้นไปหาต่อไปอีกพี่น้องมาเบิ่งก่อนนี่พี่น้องมานี่เบิ่งก่อนเอาดูลายแล้วมันไม่ออกขอเรียกยากอะไรอยู่ละสามสี่สี่ดวงพี่น้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าไอแม่ผู้มีเซมนะแม่ตัวนี้นะจังว่าหูห้าวบ่ตัวนี้มันบ่หูห้าวบ่ก็ก็ก็จำเลย
อืม
น่ะอู้แม่เอ๋ยงวดหน้าแม่เอ๋ยให้มันเยอะคนเขาบ่หาหาเอามาเทมันเยอะพวกมันนะ
อือหือมันเกี่ยวหูหามเหมือน
จักแม่น ตัวนี้ก็เอาบ่รู้ว่าปลาให้มันเ
เอาเอาถุงเข้ามา
นาะ อืม
หัวหาบ่เนาะ
ตัวนี้บ่ เบิ่งให้ดูแม่นี่บ่ ก็ก็ก็ อันนี้คือรังเนื้อ ใส่เพิ่มอีกแล้วพี่น้อง ไปหาต่อไปพี่น้อง เมื่อก่อนนี่พี่น้อง มีแต่แนงมันโดมันบ่ยังมีไปเลยพี่น้องมาท่านี้บ่ยังอ้อไปเลย เห็นดวงหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย ได้ก่อนละดวงก็เอาพี่น้อง โอ้โห อืมพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ดวงหนึ่งสูงนะบ่ได้พี่น้องเบิ่งนะสองดวงต่ำๆจักสิเอาบ่เอาแต่ว่าสิเอาดวงสูงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อนนี่พี่น้อง โอ้ฟอด เบิ่งในป่าให้มันเยอะเด้อ อืม มีสองดวงก่อนนี่พี่น้อง เบิ่งก่อนนี่พี่น้อง ได้ดอกหนึ่ง มาโตขึ้น
ไม้อ่อนเหรอ
อืม
ไม้บ่มีก็อ่อน
นี่พี่น้อง เอาหมดน้อยนะลายเนาะ กระตาของแม่สาวผู้ไทยก็ได้ลายเติบเลยพี่น้อง เบิ่งนอนี่พี่น้อง อืม อืมงามอยู่ได้พี่น้องไอ้นอนี่นะ
ขอเรื่อง
โอ้มีแต่มดอันนั้นนะ ให้เด็กว่า มีแต่มดเลยอันนั้นนะพี่น้องได้สามตัว
ไม่ใช่ค่ะ มีกินป้าเลย
จะเอามาบ่มีนะ
มา
พี่น้องได้สามตัว
มาช่วยนะ
พร้อมกันพี่น้องมึง
มาชม
ซ้อมน้ำไม้ก่อนพี่น้องเลย มึงพี่น้องความลำบากได้ลดห้อนี่ไปอีกพี่น้อง นี่ น้ำดงพี่น้อง มึงพี่น้อง ก้อนนี่ลำย่อย่อพี่น้องแต่มาเจอเขาเอาก้อนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายเลยพี่น้องเขาเอาก้อนจะได้ไล่ก้อนนี้ ได้เด้อพี่น้องอันนี้แล้วเขาเอาก้อนเลย โอ้ ได้เต็มกระต้าแล้วพี่น้องหน่อไม้วันนี้เก็บเกมมือแล้วพี่น้องไปช่วยเลยเบิ่งหน่อไม้อันเปิดตัวซ้อมแล้วพี่น้องหน่อไม้ก็อึดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะยอมรับเลยห้าดนแล้วมันปกติเป็นเฮามานิดนึงกัดเต็มกระต้าซ่องกระต้าแล้วมื้อเลยนี่มาห้าดนเติบเลยพี่น้องมันอึดมันลายคนห้าโพดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่สาวผู้ไทยลงกันพี่น้องกับแม่สาวผู้ไทยเอิ้นกันบ่ว่าหรือเอิ้นกันซะซะเซลมื้อนี้เพิ่นขุดอันกระปูพี่น้องเอ้ยไปเกมมือพี่น้องมื้อนี้โหโปเป็ดแม่สาวผู้ไทยเอามือพี่น้องเอามือไว้เอาไปซิดเบ็ดพี่น้องเป็นเหยื่อไปซิดเบ็ดพี่น้องเกมเครื่องหาบแม่สาวผู้ไทยแต่งแล้วสาวผู้ไทยก็สิหาบย่างมือบ่นี้พี่น้องอ่าเส้นเก่าเส้นเดิมพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบจำนี้แล้วพี่น้องพากันมือก่อน
ฮะ ยังบ่ได้อัน ยังบ่ได้ซ้ำมันขี้ดินได้
บ่ซ้ำบ่
อืม
ของเฮาผัดซ้อมคักก็ยังบ่ซ้ำเนาะอ่าพวกเรามักก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจสาวผู้ไทยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็จบจำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
ดูขี้ดินเฮ้ย